สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทั่วโลกทั่วทุกทุกทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาชมมาติดตามสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ จากยอดวิวที่เพิ่มขึ้นซุมื้อซุมื้อกะถือว่าเป็นบุญเป็นคุณหลายๆก็ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของทุกคนนะคะ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวกาฬสินธุ์ในเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้นี่จ้าพี่น้อง นี่ได้ปลาค่อใหญ่ <laughs> ข่อยเผาปลาค่อใหญ่จ้ะพี่น้อง พี่หน้าร้านไทยในเมืองลู่เหลียวเพิ่นให้มานะจ๊ะ อันเพิ่นแถมให้มาจะโดนแล้วล่ะแต่เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้ว แต่มื้อนี้ก็มีผักหลากหลายจ้ะพี่น้องก็มีนี่ผักสลัดเนาะจ้ะกับผักกาดขาว อันนี้ผักชีรอมจ้ะผักชีรอมเนาะ แล้วก็มีหอมมีต้นหอมไม่ใช่แหวนให้ <laughs> สองต้น แล้วก็มีสะระแหน่แล้วก็มีผักชีนะคะพี่พี่พี่อยู่ในพี่เนาะข่อยก็บ่อยากดึงออกมาเดี๋ยวมันสิเหี่ยโขกเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องมากินน้ำข่อยเด้อจ้ะ นี่น้ำแจ่ว น้ำแจ่วแจ่วแบบเผ็ดสะเดือสะเดิดเผ็ดตายค่ะเผ็ดตายขึ้นค่ะ แจ่วข่อย ปลาค่อเผาใช้เกลือค่ะพี่น้อง แซ่บ ก้าง มาค่ะ กินน้ำกันนะจ๊ะเด้อ พันโดดมีข้าวปุ้นน้ำนะจ๊ะ พันเลยพันเลย ไม่รีรอแล้วนะคะ ไม่รอใครแล้ว ผู้ใดหิวก็มาเลยจ้ะตามมาเลยจ้ะเด้อ อยู่ลูดบีกบ้านเลขที่15เด้อจ้ะเด้อตามมาเลย <laughs> อันนี้ว่า บอกบ้านเลขที่เขาว่าย่านโจรมาปล้นบ่สิว่าเด้เนาะพี่น้องมาโลด บ่ย่านดอก มาจ้ะมานี่เห็นว่า แซ่บพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บอุ้ยเดี๋ยวเด้อ ก็ลืมลองข้อ ปกติก็กินข้าวต้องกินน้ำก็ลืมลองข้อ นี่เนาะจ้ะ บรรยากาศแบบนี้ต้องมีหมู่กินเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นว่าสิมากินน้ำก็ค่าตะตกป่าแล้วบ่มีโอกาสได้มากินน้ำกัน ปลาค่อเนื้อแน่นแน่นแน่นพี่น้อง แซ่บอยู่ กินผู้เดียวก็แซ่บพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะโอ้ยเบิ่ง เนื้อปลาค่อเหลืองอุยหุยแน่นอักตักพุ่นน่ะ ให้มื้อเจ้าเบิ่งเงือดหลาย บ่แม่นเงือดหยังในเงือดปลาค่อเนื้อแน่นดี ราดลงไปโลด ผักชีล้อมจ้ะผักชีล้อม ผักชีล้อม โอ้ย ก็อยากให้มื้อเจ้าเห็นว่าเนื้อปลาค่อได้พี่น้องอยากให้มื้อเจ้ามากินน้ำพี่นะ แน่นอับตัก แน่นจับจับ ใส่เข้าไปโลดพี่น้อง โอ้ยแซ่บ ว่าจะกิน ลูกน้อยก็จอบพ่อล่อพ่อล่ออยู่นอกซ่านหมด เนื้อแน่นๆป้าเนื้อเหลืองอุยหุยปลาค่อ ผักชี พี่น้อง ใส่หมดบ่ได้คำใหญ่ เดี๋ยวสิตาเหลือก โอ้ยเนี่ย แซ่บ เนื้อปลาค่ออัน มันแน่นนะมันแบบ อธิบายบ่ถืกกับพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ เนื้อแซ่บแน่นปักเลย แซ่บมัน ป้าจะกินหยังลงไป เฮ้ย กินห้าคนก็บ่หมดเองเนาะพี่น้อง ตัวใหญ่คัก <laughs> กระเด็นกระดอน บักพริกแม่ มันนี่แดดแห้ง 21 องศาพี่น้อง เผ็ดบาดนี้ คุณนะ เนื้อเหลืองเอ้ยหุยแน่นดีดี เผ็ดตายบ่เอาเรื่องอีหลีพี่น้องเอ้ย ฮ้อนห่วยๆ เห็นไหม เผ็ดเผ็ดเผ็ด ก็เผ็ดแต่บาน ว่าสิเผ็ดเล่นๆเผ็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนื้อแม่สะออนเนื้อปลาแท้เจ้าอยากให้หมู่เจ้ามากินนำข่อย เนื้อแขนอันตัน โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยเหีย <laughs> เผ็ด เผ็ดแห้งพี่น้อง จังไดกะ ข่อยไปหาแนวแก้เผ็ดก่อนพี่น้องเนาะ จังไดกะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวกาฬสินธุ์ คนไกลบ้านนี่ด้วยจ้ะ เจอกันคลิปใหม่จ้ะคลิปนี้ สวัสดีจ้า